มาที่ข่าวเขาเรียกว่าการดูหนังรอบพิเศษกันนะคะสำหรับยอดมนุษย์เงินเดือน
อืม เพิ่งดูมาแล้ว
ซึ่ง เป็นยังไง
สนุกมากเพิ่งว่าต้องโดนใจหลายๆคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแน่นอนมันแบบสะท้อนชีวิตจริง
นะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คือเรื่องราวเหมือนกันคือต้นเดือนเริ่มได้เฮหน่อยปลายเดือนจะแบบฟี่เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ
ใช
ไหนจะมีความกดดันคอมเมนต์เพื่อนร่วมงานเจ้านายไม่เข้าใจ
่ อืม ถูก ปัญหาทำงานหนักเกินเงินเดือนต้องรอโบนัสนู่นนี่นั่น
ใช่นะเดี๋ยวเราจะไปติดตามเกี่ยวกับกระแสยอดมนุษย์เงินเดือนกัน
ค่ะ
นอกจากจะเป็นนักร้องแล้วนะคะหนุ่มเต๋า AF8 ยังโดดมาชิมลางนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนเรียกว่ากระแสตอบรับดีจนเจ้าตัวปลื้มค่ะล่าสุดคนนะคะก็ได้รวบรวมแฟนคลับกว่า300ชีวิตค่ะปิดโรงภาพยนตร์เพื่อดูหนังรอบพิเศษยอดมนุษย์เงินเดือนทำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจำนวน 63,000 บาทมอบให้กับมูลนิธินักแสดงอาวุโสค่ะ
สำหรับงานกุศลวันนี้เพราะว่า มีทั้งหมด300ที่นั่งเลยแล้วก็เราก็มาดูกับแฟนคลับด้วยครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรหักเงินจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยก็มอบให้กับมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสด้วยครับก็เป็นของขวัญปีใหม่ด้วยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการร่วมแสดงความยินดีกับหนังเรื่องแรกของเต๋าด้วยครับมีละครครับ เป็นชื่อเรื่องคู่ปรับสลับร่างครับผมก็เป็น เต๋าเนี่ยเล่นกับพี่แพทณปภาทางช่อง3ครับผมก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นเด็กมหาลัยเนี่ยแหละแล้วก็แบบพระเอกเนี่ยจะเป็นนักเต้น นักเต้นที่เก่งมากแล้วนางเอกก็จะเป็นนักว่ายน้ำเป็นแบบคล้ายๆดาวคณะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเราสองคนก็แบบว่าจะต้องมาสลับร่างกันด้วย ซึ่ง <laughs> อ่านบทแล้วก็แบบว่าตอนแรกบทสนุกมากครับแต่ว่าหนักใจคือ จะสลับร่างยังไงแล้วเราจะออกมาเป็นพี่แพทในร่างเต๋าแบบไหนอะไรเงี้ยต้องคอยติดตามกันในละครเรื่องนี้ครับ
หนุ่มเต๋าเขาบอกว่าถ้ามีความคืบหน้าเรื่องละครจะรีบมากระซิบบอกค่ะช่วงนี้ก็อุดหนุนหนังยอดมนุษย์เงินเดือนกันไปพลางๆก่อนนะคะ
แหม
หล่อขึ้นนะ
เปรี้ยวใสผ่องวิ้งนะคะก็ถือว่าเริ่มต้นได้สวยสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกของเขา
อืมใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วไปไกลแล้วหนุ่มเต๋าของเรา
นะคะ